สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา ดูการตัดต้นไม้ชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อว่าต้นปอหูนะครับ ก็จะ นำไม้ชนิดนี้ครับไปทำเป็นด้ามไม้กวาดดอกหญ้า แบบกรรมฐานนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ มีใบคล้ายรูปหัวใจแล้วก็มีขน เล็กๆนะครับ เกิดขึ้นตามใบของมัน ก็จะมี ลำต้นที่มีกิ่งก้านสาขาออกแบบนี้นะครับ ต้นไม้ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ เป็นต้นไม้กลางๆ ขนาดกลางเนื้อไม้ก็ไม่แข็งมากครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็จะชอบเกิดตามทุ่งไร่ทุ่งนาทั่วไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ทำการตัดนะครับผม ตกแต่ง แล้วก็ตัดต้นมันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมถ่ายไว้เมื่อประมาณปลายปี 64 ครับช่วงกลับบ้านที่กาฬสินธุ์ในช่วงปีใหม่ครับมีโอกาสก็เลย ไปหาต้น แล้วก็ถ่ายคลิปไว้นะครับ ครับเมื่อเราตัดขาดเรียบร้อยก็ตกแต่งกิ่งก้านนะครับ คัดเลือกเอา ก้านที่เราต้องการนะครับก้านที่คิดว่าจะใช้งานได้ มีด้ามที่ตรงสวยงามนะครับ ทีนี้ก็จะ ใช้เลื่อยตัดครับ จุดที่จะตัดก็คือ ตรง ง่ามของมันนะครับ เหนือง่ามของ ต้นนะครับก็จะ เอาส่วนของกิ่งของมันนั้นไปเป็นด้ามจับส่วนลำต้นของมันนั้นเอาไปเป็นส่วนของ จุดที่จะถัก แขนหรือว่าถักดอกหญ้าใส่นะครับ ก็จุดนี้นะครับจุดที่เหนือ ง่ามขึ้นมาข้างบนครับเราก็ตัดตรงนี้ได้เลยครับ สังเกตว่ามันจะแบ่งได้ประมาณ 3 ด้ามครับตรงนี้ ที่มือซ้ายผมจับอยู่นั่นคือเป็น1ด้ามนะครับที่เราตัดออกจะได้1ด้าม แล้วขยับลงมาข้างล่างก็จะได้อีก1ด้ามแล้วเราจะมาตัดอีก1จุด ข้างล่างนะครับก็จะได้อีก1ด้ามครับแล้วค่อยเอาไปตกแต่งเอาครับ เริ่มเห็นรูปร่างของไม้กวาดแล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของด้ามไม้กวาดนะครับ ถ้าเราต้องการยาวเราก็ตัดยาวได้เลยครับ เราก็อาจจะทิ้งตรง กิ่งตรงกลางนั้นไป แต่ว่าเราต้องการใช้งานแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ ตัดออกมาเป็นไม้กวาดอีกด้ามหนึ่ง แต่ว่าอาจจะสั้นหน่อยนะครับ ตรงที่ถัก ทีนี้เราก็ตัดได้เลยครับ จุดที่อยู่เหนือง่ามขึ้นไปครับ เลื่อยก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ ก็จะตัดลำบากนิดนึงครับ คงต้องใช้มีดพร้านะครับ มาช่วยในการตัด อาจจะ เสีย เนื้อไม้ไปครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แค่เป็น คลิปสาธิตให้ดูครับ ถ้ามีเลื่อยดีๆก็ตัด ใช้เลื่อยตัดให้ขาดเลยครับ เมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตกแต่งกิ่งตัด กิ่งที่ไม่ต้องการออกไปครับ กิ่งเล็กๆน้อยๆพวกใบพวกอะไรเนี่ยตัดทิ้งให้หมดครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือความยาวของด้ามเราก็ตัดเผื่อความยาวไปนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแต่งอีกทีหนึ่งครับ ว่าเราจะเอาความยาวเท่าไหร่นี่นะครับ ลักษณะของ ด้ามไม้กวาดเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งนะครับ ไปถากออก ก็เอาไปลนไฟครับ ลนไฟดัดให้ได้ด้ามที่ตรงนะครับ นะครับ นี่ก็ได้3ด้ามนะครับ กิ่งใหญ่1กิ่งนะครับ ก็ได้3ด้ามดังที่เห็นอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปดัด เอาไปลนไฟดัด ค่อยติดตามชมตอนต่อไปครับ